ใกล้ถึงเทศกาลแห่งการท่องเที่ยวแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแคมปิ้งด้วยรถมอเตอร์ไซค์กิจกรรมที่ผสมผสานความสนุก ความท้าทาย และอิสระบนท้องถนนอย่างลงตัว การจัดอุปกรณ์และการวางแผนอย่างชาญฉลาด คือหัวใจสำคัญของการเดินทางอย่างราบรื่นและปลอดภัยนะครับ เราจะจัดแบ่งออกเป็นหมวดหมู่นะครับ ชุดอุปกรณ์การนอน ประกอบไปด้วยเต็นท์ควรเลือกแบบที่มีน้ำหนักเบา และง่ายต่อการกางและเก็บนะครับ ถุงนอนหรือผ้าห่ม เสื่อหรือผ้าปูนอน ground sheet หรือแผ่นปูพื้นนะครับ อุปกรณ์ทำอาหาร เลือกอุปกรณ์ที่น้อยชิ้นและจำเป็น เสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่ม รวมทั้งอุปกรณ์กันฝน ชุดอุปกรณ์ปฐมพยาบาล อุปกรณ์ที่ใช้ทั่วไปนะครับ เช่น power bank อุปกรณ์ส่องสว่าง ต่อไปคือขั้นตอนสำคัญ การแพ็คสัมภาระบนรถมอเตอร์ไซค์ให้ปลอดภัย เริ่มต้นดังนี้นะครับ เลือกกระเป๋าหรือกล่องสัมภาระที่เหมาะสม จะใช้กระเป๋าแบบ soft bag หรือ hard case ที่ออกแบบมาสำหรับรถมอเตอร์ไซค์โดยเน้นวัสดุที่กันน้ำและทนต่อแรงกระแทก การจัดเรียงให้จัดเรียงตามน้ำหนัก วางของหนัก เช่น เต็นท์หรืออุปกรณ์ทำอาหาร ไว้ในตำแหน่งต่ำและใกล้ศูนย์กลางรถ เพื่อช่วยรักษาสมดุลและลดการส่ายของรถนะครับ ของเบา เช่น เสื้อผ้า ถุงนอน ให้วางไว้ด้านบนสุด ใช้สายรัดแบบคลิปล็อก หรือยางยืดรัดสัมภาระ ตรวจสอบให้แน่นและไม่ขยับระหว่างขี่ เพิ่มอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย ติดแถบสะท้อนแสงหรือไฟเพิ่มเติม บนสัมภาระเพื่อให้ผู้ขับขี่คนอื่นมองเห็นได้ชัดเจนในตอนกลางคืน ตรวจสอบสภาพยาง น้ำมันเครื่อง เบรก ไฟส่องสว่าง ไฟเลี้ยว พกพาเอกสารสำคัญ เช่น ใบขับขี่ ทะเบียนรถ และพรบไปด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งก่อนสตาร์ทรถนะครับ เมื่อคนพร้อมของพร้อม เราก็ enjoy กันได้เต็มที่ แต่อย่าลืมถ้าต้องเดินทางต่อ ก็ดื่มไม่ขับ ไม่ขับเร็ว สวมหมวกนิรภัย ลดเร็ว ลดเสี่ยง ลดอุบัติเหตุ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและเพื่อนร่วมถนน